แล้วใส่เผือกคือทุก
<laughs> เนี่ย
อาจารย์มีอาติดต่อได้
แต่มีมีจะ
ช่างนะ
อ่าตั้งแต่จอ
ทำช่างที่ว่าตัดได้แต่มันมันเอาเยอะ
กล่องเสียเนี่ย
ตัดออกหมดเลยอ่ะ
แต่
น่าจะน่าจะเปลี่ยนระบบ
แรงมันก็จะแรง
จะแปลงเป็นรุ่นเก่าแล้วครับ
น่าจะ
ต้องแปลงเลยเนาะครับ
ยกเพออกเลยมาเนาะ
ใช่ครับ
คือแปลงรถเลยนะพูดง่ายๆเนาะ
เออแปลงเลยนะว่าทำได้แต่
นะ
เดี๋ยวเราถ้าเริ่มรู้ยัง
แปลงแปลงได้
แปลง
แต่
แต่
แปลงได้ครับ
แต่ยกออกเลย
แต่มันเสียรถเลยเนี่ย
แต่มันจะเสียรถเลยครับ
เสียรถเลยใช่ไหมครับ
มันเสียรถเนี่ยไอ้ต้องต้องใช้ไปจน
เปลี่ยนรถเลยก็ว่าอย่างนั้นเลย
เสียรุ่นเสียอะไรมาเลยคือ
อืมเพื่อจะลงมือสันวะ
โอ
ต้องใช้ไปตล้อดชีวิต
จอกเรง
มีแต่ขายทิ้งแล้วเนาะ
ใช้แล้วก็ ใช้แล้วก็จอดทิ้งเลย
ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ
แต่ถ้าแปลงแล้วนี่หายห่วงเลยนะ
อืม อืม
หายห่วงเลยเท่าเปลี่ยนรถใหม่เลย
อืมไปเลยเส้นเล็กเลย
อืม
แล้วมันใช้ได้อยู่แต่อุปกรณ์ภายในไม่มีต้องเปลี่ยนใหม่หมดอะ
อืม
กองเกลืองไม่มีเนาะช่างใช่ไหม
ไม่
ตัดออกมาเลย
กระไทยประดิษฐ์ที่ได้จ้ะ
ไทยประดิษฐ์แล้วที่นี่
อีร้อยยี่สิบบีนะ มีตู้บริษัทเยี่ยงเลยเหรอ
เร่งเร่งตื่นใหญ่
มึงล่ะ วิ่งไอ้เนี่ยจุดจุดจุด
แต่เป็นเรื่องยารปีอัพ
เจอช่างมาจากไกลฮะ
เดี๋ยวยาเสพติดชอบเปร
ค้างสองตัวไอ้นี่ค้างไม่ได้เลย ถ้า
ค้างเลย
แต่ถ้ามันโชว์แล้วเช็คอะไรไม่ได้หรอก
ตัวนี้นะ
ถ้ามันโชว์แล้วจะไปเข้าเข้าโปรแกรมเช็คไม่ได้แล้วมันต้องทำนี่ให้หายก่อนทีนี้ ถามว่าทำให้หายได้ไหมมันใส่ไปที่กล่องนี่นะพอสายไฟไม่ใช่แล้ว
กองแจงผิด
พอพอเซ็นเซอร์ก็ไม่ใช่
อืม
เซ็นเซอร์มากับแดง
ก็พอเราเอาไอ้ พอเราเอาไอ้ตัวบุ้งกีมาเสียบไอ้ตัว
เอ๊ะเซ็นเซอร์
ไอ้ตัวสวิงหรือตัวบูมเนี่ย ไอ้ ไอ้ตัวเซ็นเซอร์มันใช้ได้
อืม
เราย้ายสายแล้วมันใช้ได้
ไปกับกลม
แต่ว่าพอเราเอาไอ้ตัวที่มันโชว์อยู่ไปเสียบตัวอื่นตัวที่เซ็นเซอร์ใช้ได้มันก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ ใช้ไฟก็ดี วงไฟก็วัดนั่น ทีนี้ไฟบางทีมันถ้าไฟมันเกินนิดเดียว มันก็จะโชว์
อันนี้กูเป็นหมดเลยทุกรถ
อืมหาตอนเกินเบ็ดหมดไอ้น้ำกลั่นอะไรหมดเลย
น้องรัน
ต้องเกินช่วงนั้น
ไปซ่อมไปซ่อมไดชาร์จมาไป
เกินนะครับสามสิบกว่าน้ำกันเดือดหมดเท่านั้นเลย
นั่นแหละ
เออมันไปซ่อมไดชาร์จมาไม่ได้มันไม่ได้วัดไฟชาร์จให้มันเพมันชาร์จแรงอ่ะ
โอ้ ผม ขับอย่างงี้นี่กลิ่นไหม้เลยเนี่ยกลิ่นไหม้ไอ้
เองสามสิบกว่าอย่างเงี้ยก็เดือด
ก็ดี
แห้งหมดเลย แห้งหมดเลยไอ้น้ำอะไรแห้งหมดเลย
ทำงานอย่างนั้นแหละ
อืม
เดือด
หม้อพังหมดเลยอ่ะ
ควันออกเลย
เดือดจนแห้ง
อืมผมบอกเพราะว่าไฟมันชาเกินนี่
ร้อนจัด
ชาเกินอะไร
อืม ไม่ใช่เคยใช่คืน
อืม
ช่างมีกล่องมือสองไหมครับ <laughs> มีไหมครับ
นี่สาขา
น่าจะมีนะถาม
อืมก็ตรง
เออ
แล้วไอ้
ช่างต้อง
สัก
คอสองร้อย
มาลอง
สักราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ถาม
ช่างต้องเอาไอ้เอากล้องมาลองดูก่อนเพื่อความชัวร์
ช่างต้องรับประกันเลย
แต่เราแล้วไม่ต้องโทรออกจ่ายเงินเลย
no <laughs> อย่าใส่แล้วใช้ได้
จ่ายเงินเลย
จวดแล้วใส่เลยไม่ต้อง
ใช้ได้แล้ว แรงแล้วจ่ายเงินเลยไม่ต้องโทรออก
นั่นแหละทำที่ถือถือบทสรุปแหละถ้าถ้ามันมันใช่ตัวนี้เออ
นี่ฮะช่าง ช่างฝีมือดีจากโคราชฮะ <laughs> หล่อที่สุดในเขตเขตอีสานใต้นะเขตอีสานนั่น
แต่ช่างบ้านเรามีแต่เจ้าคุณเจโมหนองคิมลอกแนง
<laughs>
อันนี้ที่เมนอุปกรณ์ทุกอย่าง
ควงมุ้ย
เขตโคงมุย
ควงฟัง
แจมุย
อืม
เจทีม
นี่ก็เธอรู้ตามนี่ไงรู้ลอง
เนี่ยสาเหตุ
ติดใจปลื้มหมด
ความแจทีมยังดีนะ
<laughs>
เออไปเจอของมันจะกัดเจอยุ่ง
ก็สกัด
นั่นแหละ
เจ้าไปบางเจ้าเจอค้อนกับสกัดอย่างเดียวเลย แจไม่มี
หมดหมดเอาเลย
บางทีใช้ทีล็อก
โอ้หวดเอาหวดเอาเลย
เนี่ยก็
แจเข้าไม่ได้เลยที่นี่ก็
ระบบไฟฟ้าเราทำไม่ใช่เราไปทำมั่วๆได้
อืม
โอ้ไอ้นี่ถอดไม่ได้เออสกัดเลยดีกว่า
อืมสกัดเลยดีกว่า
ค่ะเออ
เจ๊ยโยเก็ตพลุม
กัดปลุม
เก็ตพลุมห้องงานชาติ
อันนี้มันติดได้ไหมช่าง ติดไหม
เก็บมาแทะออกเมื่อกี้นี้
กระทานี่เจือบติด ตัวสมองมีแค่นี้ไอ้ตัวนี้ไปสั่งงานมันเจือบ
กางงาอยู่นี่ด้วย ในตัวไตเก่งด้วย
มันช้าทั้งหมดเลยทั้งเดินทั้งอะไร
เออมันระบบมันสั่งงานป้อนป้อนข้อมูลไปหากันเนาะยังไงยายแมงมุมวะ
ไปหากันเนาะ
มากันแหละ
ตัวหนึ่งเสียตรงนึงก็ไม่ทำงาน
มือทำมือเรา
ช่างอาหารอาหาร
เออไม่เราโซน
ใช่
ตักกัน นี่นะเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลย
โอ้ยตั้งหมดแล้วเล่นตัวเลย
เดี๋ยวพูดเต้ตรงนี้ กำลังรถมันติดติด
โอ้ยยุ่มเยอะเอ้ยเอ้ยแต่ไม่ลื่นนะ บิวครับ ลื่นเลยตาลื่นเลย ลองครับช่างลองครับ มีเสียงร้องด้วยครับ ช่างจะแต่งให้ ไหนรถใจไหน นี่ใจ โมโมกราฟิอัพกราฟิอัพ แต่เป็นน้ำพุเออเนี่ย เอารถออกก่อนนะครับเดี๋ยวโดน
ทำไมเบามันดับวะ ไม่ติดอีกแล้ว เรื่องมาทำงานเนี่ย
เป็นมอเตอร์
ฮะ
พี่มอเตอร์
ดับ
นั่นแหละมา
เร่ง
มันไม่ยันอ่ะ ไม่ยัน
เซ็ตเอาจริงๆตึ้ง เอากี่มือ
ถอย ไปเบาเลย
ได้เบา
ต้องถอดฟิวส์แล้วก็ใส่เสียบใหม่
แล้ว
อืม อ๋อ ทางขอไปไปนะครับช่าง ลงลง